อาร์ซิโนไพไรต์ ทองของคนโง่ ทองของคนโง่เป็นชื่อที่หินก้อนนี้ถูกเรียก ผู้คนมักจะเข้าใจผิดว่ามันเป็นทอง แล้วพวกเขาก็จะถูกพิษจากไอระเหยตอนที่ทำงานกับพวกมัน ถ้าคุณทำให้หินก้อนนี้เกิดความร้อน มันจะแพร่วัตถุมีพิษไปทั่ว เช่น พวกอาร์เซนิก และเหล็กซัลไฟด์ พวกมันจะมีกลิ่นรวมๆกันเหมือนกลิ่นกระเทียม ถ้าคุณไม่แน่ใจว่ามันเป็นหินชนิดไหน ลองเอาค้อนมาทุบมันดู มันมีกลิ่นเหมือนกระเทียมหรือเปล่า ถ้าใช่ ขอให้อยู่ห่างๆจากหินก้อนนี้ ถ้ามีใครโดนพิษจากอาร์เซนิก อาการโดยทั่วไปจะปวดที่บริเวณท้อง ท้องเสียอย่างรุนแรง อาเจียน เกิดการกดทับการทำงานของประสาทส่วนกลาง ออพิเมนต์ หินอาร์เซนิก อะไรจะแย่ไปกว่าอาร์เซนิกได้อีกล่ะ แร่ออพิเมนต์อาจจะเป็นหินชนิดเดียวในโลกที่ถูกเรียกว่าหินอาร์เซนิก คนจีนโบราณจะใช้แร่ออพิเมนต์ด้วยจุดประสงค์เดียวกันกับซินนาบา และผลลัพธ์ของมันก็ร้ายแรงอย่างมาก การโดนพิษจากอาร์เซนิกที่รุนแรงเป็นสาเหตุของอาการอาเจียน ท้องเสียอย่างหนัก ปวดท้อง และเกิดการกดทับการทำงานของประสาทส่วนกลาง สติปไนท์ ลูกธนูสีเงิน สติปไนท์เป็นแร่ที่สวยงาม มันเหมือนการรวมตัวกันของลูกธนูสีเงินจำนวนมาก หรือดาบที่ชี้ไปในทิศทางที่แตกต่างกัน ในสมัยโบราณ ผลึกก้อนใหญ่และส่องแสงแวววาวนี้ได้ถูกใช้สำหรับการทำจานชามที่น่ามหัศจรรย์ โดยทั่วไป ลูกธนูสีเงินของสติปไนท์มีพิษ มักจะถูกขุดพบในประเทศญี่ปุ่น พวกมันอาจจะมีความยาวถึง สามสิบ เซนติเมตรเลยทีเดียว อ้อ ผลึกเหล่านี้ยังมีแอนติโมไนท์ ซึ่งก่อให้เกิดพิษที่รุนแรงเมื่อสัมผัสกับผิวหนังของคนได้อีกด้วย แอนติโมไนท์เป็นพิษ มันจะถูกสะสมอยู่ในต่อมไทรอยด์ และก่อให้เกิดโรคคอพอก แต่ในระบบทางเดินอาหาร แอนติโมไนท์จะไม่ส่งผลร้ายมากนัก คาแคนไท ดอกไม้ ถ้าคุณได้เลียหินก้อนนี้แค่เพียงชิ้นเล็กๆ คุณก็จะถูกพิษได้ ในทางวิทยาศาสตร์ พบกรณีมากมายที่เป็นหลักฐานว่า นักวิทยาศาสตร์ได้เลียไปที่หินเพื่อค้นหาเกลือแร่ในส่วนประกอบของมัน ส่วนประกอบหลักๆของแร่คาแคนไทคือคอปเปอร์ซัลเฟต มันจะก่อให้เกิดอาการระคายเคืองตาอย่างรุนแรง คอปเปอร์ซัลเฟตจำนวนที่มากในอาหาร อาจจะเป็นสาเหตุให้เกิดอาการคลื่นไส้ อาเจียน และทำลายร่างกายพวกเซลล์เม็ดเลือด ตับ และไต ผลที่ร้ายแรงที่สุดคือเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตได้ ทอร์เบอร์ไนท์ หินนรก ทอร์เบอร์ไนท์มักจะถูกคิดว่าเป็นหินนรกจากการรวมตัวกันของคอปเปอร์ ฟอสฟอรัส น้ำ และยูเรเนียม อีกอย่างหนึ่งมันสวยงามมาก ใครๆก็สามารถสัมผัสกับแร่นี้ได้ โดยการใช้แกรไนท์ในการประดับตกแต่ง คุณควรจะหลีกเลี่ยงการใช้แกรไนท์จากการรวมตัวกันกับสีเขียวที่สดใส ทอร์เบอร์ไนท์เป็นกัมมันตรังสีที่รุนแรง ยูเรเนียมมีอิทธิพลต่ออวัยวะทั้งหมด ถ้ามันเข้ามาในร่างกาย อย่างแรกจะเกี่ยวข้องกับไต โปรตีนและน้ำตาลในน้ำปัสสาวะ พิษที่เรื้อรังจะก่อให้เกิดปัญหากับการสร้างเม็ดเลือด และระบบประสาท